เคยสงสัยไหมว่าทำไมบ่ายสองบ่ายสามเราถึงรู้สึกเหมือนเป็นซอมบี้มากกว่ามนุษย์ มันไม่ใช่แค่กาเฟอีนหมดฤทธิ์นะครับ แต่มันคือชีวิตที่ขาดแสงธรรมชาติ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ร้อย วันกับโลกของการนอน วันที่ สิบหก แสงอาทิตย์กับการนอนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศลองตอบตัวเองดูหน่อยครับว่าเราเนี่ยเห็นแสงอาทิตย์ครั้งสุดท้ายระหว่างทำงานตอนไหน แต่ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศจ้องแต่หน้าคอมม่านหน้าต่างก็ปิดหมดเลย ล้อมรอบกำแพงสี่ด้าน และแสงจากไฟเทียม เหมือนกับแสงรอบตัวผมตอนนี้เลยครับ ระวังนะครับ เพราะร่างกายของเพื่อนๆอาจจะกำลังเรียกร้องถึงแสงธรรมชาติอยู่ เพราะเมื่อขาดแสงธรรมชาติไปแล้วเนี่ยวงจรนาฬิกาชีวภาพหรือที่เรียกว่า circadian rhythm ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะงงงวยไปหมด ผลลัพธ์ก็คือคุณภาพการนอนไม่ดี ตื่นมาก็เหนื่อย อารมณ์ก็ฉุนเฉียว ถึงขั้นรู้สึกเหมือนแวมไพร์เลยก็ว่าได้ แล้วเราจะทำยังไงโดยที่ไม่ต้องลาออกจากงาน แล้วย้ายไปอยู่ตรงริมชายหาดที่มีแสงแดดส่องตลอดเวลา ข้อแรกครับ ลองเพิ่มชั้นม่านเข้าไปดู ชั้นในสุดให้เป็นแบบทึบ และชั้นนอกให้เป็นแบบโปร่ง แบบนี้เราจะสามารถปรับปริมาณที่แสงจะเข้ามาในห้องได้ ข้อที่ สอง กินอาหารที่ช่วยเพิ่มความไวต่อแสง อาหารที่มีวิตามินดี เช่นไข่หรือปลาแซลมอน จะช่วยให้ร่างกายของเราใช้แสงจากธรรมชาติได้ดีขึ้น ข้อต่อไปใช้แสงจากหลอดไฟที่มีอุณหภูมิสีสูง ในวันที่ไม่มีแสงแดดหรือว่าฟ้าครึ้มมัวเนี่ย ตัวหลอดไฟ warm light มันจะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกเหมือนอยู่กลางแจ้งมากขึ้น และข้อสุดท้ายทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงพัก หากเพื่อนๆมีเวลามากพอให้ลองออกไปเดินเล่นสักแป๊บ หรือแม้แต่ออกกำลังกายเบาๆ ก็จะทำให้ร่างกายได้สัมผัสกับแดดอย่างเต็มที่ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกกำลังกาย อยากจะหา item ที่ช่วยเพิ่ม performance ของเรา ลองใช้เป็นเจ้า nasal strip ดูครับ เพราะตัวนี้มันจะช่วยทำให้โพรงจมูกเราขยายขึ้น และทำให้เราหายใจผ่านทางจมูกได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่สนใจสามารถกดเว็บไซต์ของผมที่อยู่ใน bio ได้เลยครับ